ทุกคนเคยเป็นไหม มันจะมีช่วงช่วงหนึ่งในชีวิตที่เราจะเผชิญกับ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด มันจะมีความขุ่นมัวขมุกขมัวทางจิตใจ มีเรื่องที่มันหาทางออกไม่ได้ อัดแน่นจากโลกภายนอกเข้ามา แล้วก็แถมยังอัดแน่นในใจเราด้วย เกิดเป็นความด้อยค่าในตัวเอง เกิดเป็นความแบบโอ้ฉันเป็นคนแย่ ฉันห่วยแตก ฉันเป็นคนไม่เก่ง self-esteem ต่ำ self-doubt เก่ง หรือว่ารู้สึกแบบไม่ดีพอสักที ซึ่งนี่ เป็นบ่อยมาก เป็นเก่ง เป็นแบบโรคประจำตัว วิดีโอนี้จะพาทุกคนมาทำ Art Therapy ไปด้วยกันนะครับ เป้าหมายเพื่อที่จะผ่อนคลาย ปมในใจเหล่านั้น ผ่อนคลายนะ ไม่ใช่การแก้ไขนะ สวัสดีทุกคนนะครับ Atompakon เป็น content creator แล้วก็เป็น artist ตัวน้อยด้วย แต่ไม่ใช่จิตแพทย์ ไม่ใช่นักจิตวิทยา ไม่ใช่นักจิตบำบัด ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปนี้ไม่ใช่ Art Therapy ที่มาจากผู้เชี่ยวชาญ แต่ว่าเกิดจากการ research ค้นคว้าของเรา แล้วก็เอามาปรับเป็นเวอร์ชันที่เราลองทำแล้วมันเฮ้ย มัน work กับเราอะแล้วมันอาจจะมีประโยชน์กับใครก็ตามที่เผลอกดเข้ามาดู นะฮะ ถ้ามีปัญหาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ คลิปนี้ไม่ใช่ทางออก เป็นแค่กิจกรรมที่พาทุกคนทำไปด้วยกันและอาจจะช่วยให้เรื่องราวในใจมันอ่ะดีขึ้นนิดนึง อะไรทำนองนั้น ซึ่งคนทางบ้านอาจจะไม่ต้องดูแล้วทำตามก็ได้ อาจจะแค่เปิดฟังเพลินๆ feel นั่งฟังนางอะตอมปรับทุกข์กับกับไมโครโฟนกับกล้องไปเรื่อยๆเอาฟังฉันหน่อยนะฉันเหงา ฉันไม่มีเพื่อนคุย ฉันอยากจะนั่งปรับทุกข์กับใครสักคนหนึ่ง พวกเธอที่อยู่ทางบ้านที่กำลังกินข้าว พับผ้ากวาดบ้านล้างจานก็เปิดฟังเพลินๆไปด้วยกันเนาะ <laughs> แล้วก็ คนที่ทำตามเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ด้านศิลปะก็ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าอุปกรณ์ที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยมันอยู่ในสตูเรา มันเป็นสตูศิลปะ มันก็จะเยอะแยะลุงลังนิดนึง มันจะดูแบบขี้โมขี้เก๊กมากใช้ของเยอะแยะเต็มไปหมด เอาสีที่ตัวเองถนัด พอดีว่าเราเป็นแบบสาย mix media ทำจับฉ่ายไง แล้วเดี๋ยวถ้าใครไม่ไม่มีอุปกรณ์เนี่ย เราก็จะมีแนะนำแบบเวอร์ชั่นที่หาได้ที่บ้านง่ายๆด้วย นะฮะ ไปเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยดิ รออะไรล่ะ มา โอเค ก่อนไปเริ่มกัน เราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าขั้นตอนการเตรียมตัวการเช็คอินกับตัวเอง session นี้นะครับ สิ่งนี้เนี่ยใช้เวลาขั้นต่ำอย่างน้อย น่าจะต้องประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นไป อาจจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง แล้วแต่หรือแบบเป็นวันก็แล้วแต่ แต่ก็อยากจะให้แบบวางภารกิจใดๆลงก่อน อย่าทำในตอนที่เรากำลังรีบๆ เอาในช่วงเวลาที่เราแบบสามารถโฟกัสอยู่กับตัวเองได้เนาะ เราก็พาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่มันสงบ มีความรู้สึกปลอดภัยส สบายๆ จะจุดเทียน สร้างบรรยากาศ ฟังเพลงใดๆก็แล้วแต่ แต่ก็ขอเป็นเพลงที่มันไม่เสียสมาธิ ขอเอาแบบไม่มีเนื้อร้อง หรือไม่มีจังหวะแบบ มันไม่น่าจะ therapy นะคะ อันนี้เรียกหน้าฮ้าน อุปกรณ์มีอะไรบ้าง หนึ่ง medium ที่ถนัด สีที่ถนัด ของเราเป็นสาย mix media ก็คือมีอะไรฉันทำเอามาหมดเลย สีเทียน สีชอล์ก สีอะคริลิก สีไม้ ชอบทำอะไร เอามากองกองกันไว้ก่อน มันอาจจะไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่า moment นั้นอะมันอยากจะให้ได้จิบหยิบจับได้ง่ายที่สุด เข้าถึงง่ายที่สุด แล้วก็ใส่ artist ครับ อยากจะให้มีสีนี้คือสีขาว สีขาวที่ทาทับได้ สำคัญมากในช่วงท้าย เดี๋ยวมาบอก เราก็ต้องมี canvas หรือกระดาษแผ่นใหญ่ๆ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาใหญ่ๆ เพราะว่ามันจะเปิดพื้นที่ให้กับเราได้แบบว่า ได้มองภาพได้กว้างกว่า แล้วก็มีโอกาสในการแบบค่อยๆละเมียดแต่ละจุดได้เยอะกว่า ของเราใช้เป็น canvas กลมอันนี้ พอดีว่าซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้ paint สักที นี่แหละจะเป็นโอกาสอันดี หรือถ้าคุณผู้ชมที่บ้านเนี่ยไม่มีสิ่งนี้เลยเนี่ย ก็ลองหาอุปกรณ์ง่ายๆ กระดาษแผ่นหนึ่ง สีง่ายๆ จะเป็นดินสอหรือว่าเป็นสีน้ำอะไรที่มันหาได้ง่ายๆนะครับ ขอแค่มันมีหลากหลายเฉดสีให้เราได้แบบหยิบจับเยอะๆ แล้วก็ mindset ที่สำคัญทุกคนต้องมี mindset นี้ว่างานเนี่ยกิจกรรมเนี่ยเราไม่ได้มาเพื่อทำให้ภาพมันสวย ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อสร้างผลงานที่จะมีคนมาคอยตัดสินเรา สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องสวยงาม ไม่จำเป็นต้อง perfect ปลดวางความกังวลเหล่านั้นลงไปให้ได้ก่อน โอเคไหม ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเริ่มแบบเริ่มละเมียดเมื่อไหร่นี่ ดึงสติกลับมา ฉันมาซ่อมใจ ฉันไม่ได้จะมาสอบเข้าศิลปากรนะ ไม่ใช่ เราไม่ได้จะเตรียมเข้าในช่างสิบใดๆ ยังไม่ใช่โอกาสนี้ โอเค มา ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ย เราจะทำการสิ่งที่เรียกว่าการแบบ say hi ทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ครับ ลองค่อยๆมองดูว่าสิ่งที่สิ่งของที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ย มีอะไรบ้าง หน้าตาของเขาเป็นยังไง สัมผัส สังเกต ดู texture ดู ดู shape ดูรูปร่างของมัน texture เนื้อกระดาษเนื้อ canvas มันเป็นยังไงนะ ลองเอามือแตะๆดูแล้วก็ลองหายใจเข้า หายใจออกช้าๆ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้เราได้อยู่กับ moment ตรงนั้นจริงๆ moment ปัจจุบันจริงๆ แล้วทีเนี้ยให้เราลองนึกถึงสิ่งที่เรากำลังแบกมันอยู่ ไอ้ความขมุกขมัวในใจนั้นน่ะ ลองโฟกัสไปที่มัน ความรู้สึกแย่ๆ ปัญหาใดๆก็ตามเนี่ย มันต้องอยู่สักมุมหนึ่งในหัวใจเรานี่แหละ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่ตรงไหน ไอ้ความ sad ความเศร้าที่มันเกาะอยู่ในใจของเรานั่นแหละ ดึง energy นั้นออกมาทุกคน แล้วก็ไปหยิบสี ไปหยิบดินสอ หยิบอะไรที่มันขีดเขียนได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องเลือกสีที่ดี สีที่สวย ไม่จำเป็นต้อง match ว่า อุ๊ยมันคือความ sad เราเอาใช้สีนี้เราลืมเรื่องนั้นไปให้หมดหยิบขึ้นมาสีหนึ่งอย่างเราเลือกใช้เป็นสี oil pastel เพราะว่ามันจับง่ายดีแล้วก็ขีดลากมาลงไปบน canvas ของเราเลยตรงเนี้ยทุกคนละเลงเลยนะละเลงลงไปเลยตามความรู้สึกความขุ่นมัวที่มีอยู่ในใจเราความเศร้าความ negative ใดๆก็ตามเนี่ยลองดึงสิ่งเหล่านั้นอะผ่านปลายนิ้วมือผ่านสิ่งที่เรากำลังขีดเขียนอยู่เราก็ไม่ต้องไปสนว่ารูปร่างมันจะเป็นยังไงเราไม่ต้องไปนั่งตีความมันว่าเฮ้ยฉันกำลัง self esteem มันคือแปลว่าสิ่งนี้ไม่ต้องเอา feeling ถ้านึกไม่ออกหลับตาแล้วขีดตามอารมณ์ไปเลยเราปล่อยให้ความอึดอัดเหล่านั้นน่ะค่อยๆไหลเข้าสู่กระดาษไหลเข้าสู่ canvas อย่างช้าๆไปเรื่อยๆสามารถที่จะเลือกหยิบสีอื่นๆใดๆขึ้นมาขีดเขียนได้ตามสบายได้เลยนะครับ เอาที่ความรู้สึกตัวนั้นมันพาไป เรารู้ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะอธิบายมันออกมาเป็นคำพูดได้ยังไงความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกอยู่เนี่ยไม่รู้จะนิยาม มันแบบไหนใช่ไหมแต่ว่าโมเมนต์อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สามารถสะท้อนความ เจ็บปวดอะไรบางอย่างของเราในใจได้ เคยได้ยิน ที่เขาบอกไหมว่าแบบศิลปะมันคือการ ถ่ายทอดความรู้สึกของผู้วาดออกมาแล้วพื้นที่ตรงเนี้ยสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนเนี้ยมันไม่มีใครมาตัดสินเราเลยเว้ย เธอจะใช้เวลากับโมเมนต์นี้นานแค่ไหนก็ได้จะวาดเล็กๆหรือวาดใหญ่ๆวาดเต็มกระดาษแค่ไหนตามสบายได้เลยลองสังเกตตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราได้ระบายสิ่งนั้นออกไป ลมหายใจเราเปลี่ยนไปไหมในหัวเราลอยไปไหนหรือเปล่าหัวใจเราเต้นแรงขึ้นหรือเปล่าไอ้ความไอ้ความขมุกขมัวในใจเหล่านี้มันคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรอแล้วสำหรับคนที่คิดเยอะแบบเราเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากนิดนึง เพราะว่ามันหยุดคิดตัวเองไม่ได้มันไปเรื่อยมันโอ้โหมันพอมันเริ่มจุดที่หนึ่งแล้วใช่ไหมดิ่งเลยปูดปุ๊บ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 ลงไปนู่นเลยนะฮะแต่ก็เอาเต็มที่เราใช้เวลาอยู่กับอันเนี้ยน่าจะเป็นชั่วโมงอยู่นะ อืมคนที่ติดความ perfectionist รูปต้องสวยรูปต้อง perfect เนี่ยแกทำให้รูปไม่สวยไปเลยแกทำให้รูปมันเละไปเลยอย่างที่บอกมันไม่ใช่โมเมนต์ของการทำรูปให้สวยใช่ไหมแล้วในที่สุดเราก็จะได้สิ่งนี้ครับสิ่งที่เป็นตัวแทนของความ เจ็บปวดของเราความอัดอั้นในใจที่เราเพิ่งระบายออกมานั่นแหละเนี่ยสิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยคือตัวอะไรบางอย่างที่มันเกาะกินภายในใจเราอยู่มาลองนั่งสังเกตกันดูครับ ใน part นี้จะเป็นการ วิเคราะห์การพูดคุยกับผลงานของเรา ภาพนี้มันไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลยใช่ไหม ทุกคนเห็นอะไรในภาพนี้ ลองนั่งจ้องมัน แล้วก็ลองรับรู้ถึงพลังงานอะไรบางอย่างที่มันส่งเข้ามาหาตัวเรา ข้อความ message พลังงานแบบไหนที่มันถ่ายทอดเข้ามาหาตัวเรา ถึงแม้ว่าเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาใช่ไหม แต่ว่า แกสังเกตได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างสะท้อนกลับเข้ามาหาตัวเราทีเนี้ยให้ทุกคน ลองไปหยิบสมุดปากกา ใดๆก็ได้ขึ้นมานะครับ เราจะทำการพูดคุยกับเขากับอีเจ้าตัวปัญหานี่แหละ จะเป็นการ reflect สิ่งที่เรากำลังเจอ อันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนลอง มองภาพเหล่านั้น แล้วลองจับกลุ่มก้อนความรู้สึก อารมณ์หรือความหมายใดๆที่เราได้เป็น keyword เป็น keyword keyword ออกมานะครับ แล้วก็เขียนลงไปในสมุดเป็นคำสั้นๆ อย่างของเราก็จะมีแบบ รู้สึกว่าสับสน เห็นความวุ่นวาย เห็นความบีบคั้น ความปกปิด มีความตอกย้ำ อ่อนแอ ไม่เป็นที่น่าพอใจ หรือถ้าจะเขียนเป็นแบบว่า มันส้มมากเลย มันเป็นสีดำ มันเป็นเส้นน่ากลัวมากเลย ยังไงก็ได้ ขอแค่เราสังเกตเห็นมันเป็น เป็นตอน เป็นตอน ทีเนี้ย เราจะลองสมมุติว่า ไอ้ภาพที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย เป็น เป็นสิ่งมีชีวิต อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราสามารถคุยกับเขาได้ เราจะลองเขียนโต้ตอบลงไปในสมุดในกระดาษของเรานี่แหละครับ เคยดูแฮร์รี่ไหม ที่มันจะมีแบบสมุดอะไรนะ เออ ที่มันเขียนแล้วมันจะตอบเราอะไรอย่างนั้นอะ Chat จี พี ที feel นั้น เราจะลองถามเขาด้วยชุดคำถามพวกนี้ครับ เธอชื่ออะไร เธอมาจากไหน เธอกำลังรู้สึกอะไร กำลังต้องการอะไร แล้วอยากบอกฉันว่าอะไร ฉันต้องรู้เรื่องอะไรของเธอ อะไรที่จะทำให้เธอดีขึ้นหรอ สิ่งที่อยากย้ำเตือนฉันคืออะไร แบบเป็น feel คำถามทึกๆเนี่ย พอนึกออกปะ ไม่จำเป็นต้องตามนี้ก็ได้ แต่ให้รู้สึกว่ามันเป็นการ reflect reflect พูดคุยกับกับสิ่งนั้น มันก็คือการค่อยๆทำความรู้จักกับความรู้สึกแย่ๆของตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆเราอะรู้อยู่แล้วว่า มันเพราะอะไร ความต้องการที่แท้จริงของเรามันคืออะไร เรารู้อยู่แล้ว สิ่งเนี้ยจะช่วยย้ำเตือนอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร อยากฟังของเราไหม อยากฟังของเราไหม โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างคำถามคำตอบของเรานะครับ เธอชื่ออะไร เราก็จะตั้งชื่อสิ่งนี้ว่าเป็นไอ้เจ้าความอ่อนแอของป่าไพร เพราะรู้สึกว่าดูแล้วมันเหมือนป่าอะไรบางอย่าง <laughs> มาจากไหน เราคิดว่าไอเนี้ย มาจากเมล็ดพืชที่ ที่หว่านไว้ แต่ไม่มีโอกาสได้เบ่งบาน กำลังรู้สึกอะไร กำลังรู้สึกเจ็บปวด อ่อนแอ ไร้เรี่ยวแรง ต้องการโอกาสในการเติบโตในการได้แตกกิ่งก้านสาขา โดยที่ ไม่มีกรอบมา ครอบไว้ และสิ่งที่ต้องรู้คือความสวยงามของธรรมชาติมันคือการมีอยู่ ของ ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี อยากจะบอกว่าเธอไม่ต้องคอยดูแลให้ทุกดอกทุกใบมันออกมา perfect ออกออกมาดีที่สุด ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นได้ เติบโตในทิศทาง ของตัวเองบ้าง สิ่งที่อยากย้ำเตือน ไม่ว่าจะเป็นหญ้าต้นอ่อนๆ หรือว่า ต้นไม้ใหญ่ ล้วนเป็น ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญของผืนป่า ไม่ว่าในขณะนั้นโมเมนต์นั้นน่ะ เธอจะเป็นต้นไม้แบบไหน การมีอยู่ของเธอก็คือ ล้วนมีค่าเสมอ Okay, let's talk about my problem a little bit, please. เราไปกล่าวปัญหาของเราให้ทุกคน get ไปด้วยกันดีกว่านะครับ เผื่อใครไม่รู้เนี่ยเราก็คือเป็นเราเป็น perfectionist ตัวตึง ตึงจัด ตึงจริงนะฮะ รู้สึกตัวเองว่า ไม่เคยดีพอสำหรับอะไรเลยก็ตาม แล้วก็ เราคาดหวังในทุกๆเรื่องในชีวิตเลยเว้ย เป็น อะไรก็ตามที่มันหลุดจากแบบแผน อะไรก็ตามในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ย เราจะ freak out เราจะสติแตก แล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบแค่แบบ เอ้ย แกเป็น perfectionist คือไปหาหมอมา ไปหาจิตแพทย์มาเว้ย เพิ่งไปมาไม่นานนี้ด้วยนะ เพิ่งค้นพบว่าตัวเองเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่า ocpd ย่อมาจากอะไรไม่รู้ลืม ถ้าเป็นคนไทยน่าจะคุ้นเคยกับ โอ ซี ดี ใช่ไหมฮะ ที่แบบย้ำคิดย้ำทำอะไรเงี้ย แต่ว่าเรา ไม่ได้เป็น ocd เราเป็น ocpd ก็คือเป็น personal เป็น personal ตึดๆๆคือสิ่งที่มันติดอยู่กับ บุคลิกภาพ ติดอยู่กับ ในใจ ให้เรานึกว่าในแต่ละวันอ่ะเราจะมีสเก็ตด้วยว่าเราต้องทำอะไรบ้างใช่ไหม แล้วถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันมาขัดช่วงเวลานั้นขึ้นมา เช่น อยู่ดีต้องหลุดออกจากตารางการทำงานนี้ สติแตกเลย มือ เป็นอย่างนั้น ใครไม่วางของของฉันเข้าที่เดิม โอ๊ย ทำไม เนี่ยคือสิ่งที่เราเป็น แล้วมันไม่ได้เป็นแค่แบบ แค่ในชีวิตประจำวันเว้ย มันกระทบไปถึงความสัมพันธ์ ถึง relationship เราเริ่มมองโลกแบบทุกอย่างมันต้องควบคุมได้สิวะ เนี่ย เออ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดกับการคาดหวังในทุกๆ ในทุกๆสิ่งในทุกๆอย่าง แล้วอย่างที่เรารู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจะสามารถควบคุมมันได้ มันก็เลยเป็นปมที่ติดอยู่ในใจเราอยู่ตัวเนี้ย ซึ่งหลังๆมานี้ก็พยายามที่จะค่อยๆปรับปรุงตัว พยายามที่จะมองโลกให้เป็นธรรมชาติมากขึ้น กว้างมากขึ้นนะฮะ แต่ก็นั่นแหละนะ เป็น ocpd ครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้มาพูดคุยกันในเรื่องนี้ในอนาคตนะ ถ้าใครมีอาการคล้ายๆแบบเราเนี่ย แนะนำลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ อาจจะเจอทางสว่าง จริงๆ นี่ก็ไปปรึกษามาเพราะมีเพื่อน ที่มีอาการคล้ายๆกันนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นเหมือนกันเนี่ยก็บอกว่าเออสิ่งนี้มันอาการแบบนี้มันมันอาจจะมีชื่อเรียกนะอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคงั้นก็ลองไปปรึกษาดูละกันเนาะ ถ้าฟังจากสิ่งที่เราพูดคุยกับเจ้าภาพตัวนั้นเนี่ยโอ๊ยคอแห้งแป๊บนึงนะ <laughs> จะรู้สึกว่ามันคือผืนป่าใช่ไหมมันคือป่าที่เราพยายามไปตัดแต่งมันมันจนแบบจนมันไม่ได้งอกจนมันไม่ได้เงยเล็มอยู่นั่นแหละจนทำให้ทุกอย่างมัน ไม่ได้กลายเป็นต้นไม้ที่มัน สวยงามตามธรรมชาติคือเรารู้สิ่งนี้อยู่แล้วในใจเว้ยแต่ว่านะ มันติดตัวเรามาถึงตรงเนี้ยทุกคนก็น่าจะพอที่จะตกผลึกความคิดตกผลึกความรู้สึกของตัวเองได้บ้างแล้วเนาะซึ่งหลาย Art Therapy เนี่ยก็ อาจจะหยุดแค่นี้เพราะว่ามันคือการ reflect ของตัวเองแล้วก็พอแล้วก็ได้ใครจะจบแค่นี้ก็ได้นะครับแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปบอกใครว่าควรทำแบบนี้เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะปกป้องตัวเองกันด้วยนะครับถ้าดิ่งเกินหรืออะไรเกินขึ้นมาก็หยุดหยุดกันก่อนปกป้องตัวเองกันด้วยเนาะแต่ว่า step ต่อไปที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ช่วยให้เราข้ามเรื่องมืดมนเหล่านั้นได้บ้าง อะไรอะไร โทษดีพวกทุนคุณช่วยไม่ค่อยได้ฉันไม่ค่อยได้นอน <laughs> พูดไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้นอนนะปีสองพันยี่สิบสี่มันทำร้ายฉันเหลือเกิน ไอ้มันพูดเสียงดังพูดเสียงดังไปบ้างไหมอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือภาพข้างหน้าของเรามันคือความขมุกขมัวขุ่นมัว ขยุกขยุยยุ่งเหยิงวุ่นวายใช่ไหมมันแทบที่จะไม่มีพื้นที่ให้เราได้ต่อเติมอะไรลงไปได้อีกแล้วให้เราได้เขียนบรรยายเขียนอารมณ์ใดๆลงไปได้อีกแล้วความเศร้าหมองในใจมาทำให้พื้นที่ตรงนั้นของเราอะ ล้น นะครับใครที่อยู่ทางบ้านที่เป็นเวอร์ชั่นทำบนกระดาษง่ายๆให้รื้อกระดาษใบยุ่งเหยิงนี้ ทิ้งไปหยิบกระดาษใบใหม่ขึ้นมาครับแต่สำหรับชาวแคนวาสชาวศิลปะจิตรกร หยิบสีขาวขึ้นมา อ่ะทุกคนลองมองว่า โอกาสในการสร้างอารมณ์ความรู้สึกใหม่ๆในชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีพื้นที่ของมันเราต้องการพื้นที่สีขาวความโล่งอะไรบางอย่างสเปซอะไรบางอย่างเพื่อให้อารมณ์อื่นๆได้เฉิดฉายบ้าง เราทาสีขาวทับลงไปเลยอืมทับไปเลยแต่ไม่ได้บอกว่าให้ลืมเรื่องแย่ๆพวกนั้นนะแต่ให้รู้สึกว่า อารมณ์พวกนี้มัน จัดการได้เว้ย เราไม่ได้ลืมมันหรอกแต่ว่าในหัวเราอะเราควรจะแบ่งพื้นที่สีขาวให้กับอารมณ์อื่นๆบ้างทาไปเลยทาทับไปเลยเราใช้มันสีอะคริลิกเพราะงั้นก็ทาทับได้อยู่แล้วแล้วร่างกายเรามีพื้นที่หัวใจแค่จำกัดอะเนาะมันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะ แบ่งหัวใจดวงน้อยๆของเราเนี่ยไปรู้สึกกับอารมณ์ความรู้สึกอย่างอื่นบ้างแล้วก็อย่างที่เห็นนะทุกคนเราไม่ได้จะแบบ กลบลบไปหมดอะไรขนาดนั้นคือปัญหาทุกอย่างมันไม่ได้แปลว่ามันจะมีทางออกในวันนี้แล้วมันไม่ง่ายหรอกเรารู้ว่ามันไม่ง่ายหรอกใช่ไหม ง่ายไหมฮึ โอ้โห ถ้ามันง่ายก็ไม่มา นั่งกันอยู่ตรงนี้หรอกใช่ไหมล่ะ อืม แล้วทุกๆเรื่องมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะจางหายไปในวันวันเดียวอะเนาะ เพราะงั้นมันจะเหลือหลงเหลือความกระดำกระด่างอะไรอยู่บ้าง ไม่เป็นไรครับ ทิ้งให้สีขาวมันมันแห้งสักนิดนึง ในช่วงเวลานี้แหละแก เรามาค่อยๆนั่งมองความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของเรา อะไรมันเกิดขึ้นกับตัวตัวเองบ้าง สำหรับเรานะ ในตอนตอนนั้นนะมันมี ความรู้สึกแบบ เหมือนมีพื้นที่ที่แบบได้หายใจอีกครั้งหนึ่งนะถึงปัญหามันจะยังไม่จบ คือก็รู้แหละว่ามันยังไม่จบ แต่ว่ามันหายใจโล่งขึ้นมา หน่อยนึงอ่ะ เออ มันไม่ใช่การลืมปัญหานะ แต่มันคือการแบบการโล่งอ่ะ <laughs> เข้าใจ เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหม คอมเมนต์หน่อยสิ เหมือนกับการที่เราได้ถอยมามองปัญหาอีกอีกมุมหนึ่งในมุมที่ ที่เรา ไม่เคยมองมันมาก่อน ไม่เคยมองมันเป็นตัวเป็นตนมาก่อน แล้วในวันนี้เราสามารถที่จะ แบ่งเริ่มที่จะแบ่งหัวใจไปรับรู้ความรู้สึกอย่างอื่นได้แล้ว ตอนนี้เรามีพื้นที่สีขาวแล้ว หรือว่ามีกระดาษเปล่าใบใหม่แล้ว ทีนี้เรามีคำถามจะถามทุกคน แกเป็นใครวะ แกคือใคร ทุกคนคิดว่าตัวเองคือใคร ตัวตนที่แท้จริงของเรา คืออะไร ความเป็นเราถ้าสื่อสารได้ด้วยสีสีหนึ่ง องค์ประกอบองค์ประกอบหนึ่งคืออะไร ลองเลือกสีที่ชอบที่สุด ไม่ต้องคิดมาก เอาสีที่คิดว่า ฉัน this is me เลือกมาหนึ่งสี สีที่มันจะสะท้อนความเป็นตัวตนของเรา ตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆ ยังจำเราเวอร์ชันตัวเล็กๆได้ไหม จนถึงกลายมาเป็นผู้ใหญ่ในทุกวันนี้เนี่ย หยิบสิ่งนั้นมา ระบายลงไปเลยครับ ระบายใส่ไปเลย จะกี่สีก็ได้ ให้เกิดความรู้สึกว่านี่แหละคือตัวฉัน แต่ก็ขอให้มันกินพื้นที่ใหญ่ๆในรูป สิ่งนี้สำคัญ เพราะว่าในตอนท้ายเนี่ย มันจะแสดงออกถึงความเป็นตัวเราได้มากที่สุด เอาล่ะทุกคนเรามาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว ถ้ายังมีพื้นที่เหลือ เราจะทำเหมือนกับในช่วงแรกครับ จำได้ไหมในช่วงที่เรา เปลี่ยนผ่าน transfer อารมณ์ ความขมุกขมัวต่างๆ ลงบนผืนผ้าใบแผ่นกระดาษ แต่ในครั้งนี้เนี่ยเราจะถ่ายทอด ความสุข ถ่ายทอดความ joy ความ happy ความ proud คุณค่าในตัวเรา สิ่งที่เราชอบ ข้อดี value ต่างๆ ที่เราที่เรามอบให้กับโลกใบนี้ สิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ สิ่งที่ ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มันมีคุณค่าว่ะ เราให้ค่ากับสิ่งนั้น อะไรก็ตามที่มันเป็น positive feeling หยิบสีนั้นขึ้นมา แล้วเขียนมันลงไป จะเป็นสี จะเป็นเส้น ปล่อยให้มันไหลผ่านสู่เฟรมผ้าใบ อย่างไม่ต้องคิดอะไรมาก และอีกครั้งนะครับ ไม่จำเป็นต้อง perfect ไม่จำเป็นต้องสวย ให้มันไหลผ่านไปไปตามธรรมชาติ แล้วก็ลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงของตัวเองดู ตรงจุดเนี้ย แกจะใช้เวลาอยู่กับมันนานแค่ไหนก็ได้เลย ทุกคนจะค่อยๆทำไปทีละหน่อย จะเขียนแต่งเติมรายละเอียดอะไรลงไปแค่ไหนก็ได้เลย หรือจะอยู่ดีจะมีจิตวิญญาณศิลปินพอปขึ้นมาอยากทำให้เป็นผลงานที่สวยงาม เอาเลย ตามสบายเลย ใจความหลักสำคัญคือการที่เราได้ reflect ได้แสดงออก ได้ฝึกฝนในการโอบกอดความรู้สึกดีๆของตัวเอง แต่ก็ต้องย้ำเตือนเสมอว่าสิ่งเนี้ยที่เราทำเนี่ยเพื่อการ reflect ความรู้สึกตัวเอง ไม่ใช่เพื่อการทำผลงาน masterpiece นะครับ เพียงแต่ว่าของเราเนี่ย พอทำแล้วรู้สึกว่ามันเอ้ยมันชอบมันสวยดีก็เลยนั่งทำต่อยาวเลยจ้า <laughs> หลายชั่วโมง <laughs> เฮ้ย มันมีคุณค่ากับเรานะผลงานชิ้นเนี้ย มันคือการเดินทางที่มันผ่านความเจ็บปวดที่เหมือนกับการได้เจอตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าจะร้องไห้ <laughs> มันคือความเติบโตของผืนป่าที่เราเริ่มเข้าใจที่จะโอบกอดทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี เราอาจจะไม่ต้องไปคอย control มันทุกอย่าง ให้มันอยู่ในกรอบ ปล่อยให้ดอกไม้บางดอกมันได้เติบโตบ้าง ปล่อยให้กิ่งไม้บางกิ่งมันได้โรยราบ้าง นั่นเป็นเรื่องของธรรมชาติของคนเราเนาะ อืมอ่ะ เสร็จแล้ว ลองมาสังเกตผลงานของเรากัน เรารับรู้ความรู้สึกอะไรได้จากผลงานเหล่านั้น เราจะชอบมันหรือหรือเราจะเกลียดมัน เป็นเรื่องธรรมดาเว้ย สิ่งสำคัญคือเราได้ปลดปล่อยอารมณ์ของเราออกมา สิ่งที่มันอยู่ข้างในมันได้ระบายออกมาบ้างเว้ย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือ ภาพที่เราทำออกมาเนี่ย มันก็จะมีเรื่องที่ดีๆ เรื่องแย่ๆ ปนๆกันไปอยู่ที่ว่าเราจะเปิดโอกาสให้สิ่งไหนได้เล็ดลอดออกมา ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหันโฟกัสของเราเนี่ยไปมองที่มุมไหน กิจกรรมครั้งนี้อาจจะทำให้ทุกคนรู้สึกอ่าชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น ได้มองเห็นจุดที่เราอาจจะไม่เคยรู้สึกมาก่อน หรืออาจจะเริ่มมองเห็นปมปัญหาอะไรบางอย่างในใจ หรืออาจจะแบบไม่รู้สึกอะไรเลย แค่นั่งทำตามตามนางอะตอมพูดเลยเปื่อยกิ่งข่าอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ คนที่เข้าใจตัวเองดีที่สุดก็คือ ก็คือเราเองเนาะ กิจกรรมครั้งนี้เราใช้เวลา หลายชั่วโมงอ่ะทำตอนกลางคืนเสร็จอีกทีอ้าวเช้า <laughs> therapy เกิน therapy ไม่ได้นอนเลยค่ะ <laughs> ในช่วงท้ายแล้วทุกคนปิดท้ายหวังว่ากิจกรรมครั้งนี้จะเป็นกิจกรรมที่ พาทุกคนไปมองโลกมุมใหม่ๆบ้างนะครับอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เราที่ต่างจากสิ่งที่เรา ทำอยู่จะถามว่าทำอยู่ก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าฉันก็ไม่ค่อยทำคลิป YouTube เท่าไหร่ละตอนนี้ลงคลิปช็อต TikTok นะซะส่วนใหญ่นะครับเออนานๆทีได้โผล่มาที่นี่ทีก็ดีใจที่ที่ทุกคนยังกลับมาดูคลิปเราอยู่นะครับแมวระวังตกโลกถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้มันช่วยดัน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 ขึ้นฟีดชาวบ้านบ้างเนาะเผื่อใครที่มีปัญหาอยู่ชาวบ้านที่ผ่านมาเจอเขาอาจจะคลิปนี้อาจจะช่วยเหลืออะไรบางอย่างเขาได้บ้างเนาะย้ำเตือนว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญใดๆนะฮะไม่ใช่นักจิตวิทยาจิตแพทย์ใดๆมีปัญหาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ End credit นะเข้าไปใกล้นิดหนึ่ง จับเข่าคุยสิ คนที่ดูอยู่นะไม่ว่าแกกำลังเจอเรื่องอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย เดี๋ยวสักวันหนึ่ง แกจะผ่านวันนั้นไปได้แล้วแกจะมองกลับมาในวันที่กำลังจมอยู่กับปัญหาว่าแบบเฮ้ย เรามันก็คนเก่งคนหนึ่งนี่หว่าโอเคอาจจะเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่มันแบบที่ทำร้ายเราแต่อย่าลืมว่าในสามร้อยหกสิบห้าวันนะมันก็ไม่ได้เต็มไปด้วยวันแย่ๆทุกวันหรอก อืม เราไม่จำเป็นต้องทำสำเร็จในทุกๆวันก็ได้ แล้วมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้เลยแกโอ้ยอันนี้เหมือนกำลังคุยกับตัวเองเลยอะ อยู่เป็นเพื่อนร่วมโลกกันต่อไปแชร์อากาศบนโลกใบนี้กันต่อไป แล้วพอเราได้เติบโตขึ้นเราจะมีบทเรียนใหม่ๆให้ได้มองย้อนกลับมาแล้วว่าเฮ้ยมันก็แค่นี้เองดีว่า ใช่ไหมแต่สิ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือทุกวินาทีที่ มันผ่านไปในแต่ละวินาทีเนี่ย มันไม่มีทางย้อนกลับไปได้แล้วอยากทำอะไรทำแสดงออกแบบไหนแสดงเลยอยากพูดอะไรกับใครพูดเลยเพราะว่าการย้อนเวลามันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันนี้ปัจจุบันนี้ โอกาสมันมีแค่ครั้งเดียวนะครับเราไม่ต้องไปเสียใจกับช้อยที่เราเลือกในอดีตเพราะว่าทุกช้อยที่เราเลือกเดินมามันมีบทเรียนให้กับเราทั้งหมดจับมือจับมือมาเดินต่อไปด้วยกันจับมือมา จู้จู้จู้เว้ยจู้เออนะครับถ้าคนดูดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอะไรอยากจะแบ่งปันในใจกันก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะเรานั่งอ่านเรานั่งอ่านเพราะว่าคอมเมนต์น้อย <laughs> แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน ในวันที่ ฟ้าฝนเป็นใจ นะฮะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดตั้งหลายนาทีเนี่ยนะครับ ไปแล้ว see you guys later bye หุยคำนี้ไม่ได้พูดนานมาก